สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้อ่านข้อความที่เพื่อนสหธรรมิก ได้ส่งมาถวายอ่านแล้วก็รู้สึกดีนะดี จะได้บันทึกไว้ใน YouTube เป็นข้อความที่มีความรู้สึกว่าได้อ่านมีความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ มีคำถามถึงเทวดาพญานาค พระภูมิเจ้าที่ สัตว์เดรัจฉานเปรต สัตว์ในนรกและมนุษย์ เป็นคำถามเดียวกันแต่ต่างคำตอบ ต่างภพภูมิต่างวาระ ต่างบารมีต่างความคิด ต่างการกระทำ ต่างจุดมุ่งหมาย ถามว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อยากจะทำอะไร นี่ถามเทวดา เทวดาก็ตอบว่าเราจะพิจารณาธรรมเพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆแล้วคำถามนี้ก็ถามพญานาคว่า พญานาคก็ตอบว่าบวชสิ ถ้าได้เป็นมนุษย์ก็บวชสิ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราอยากจะบวช เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริงแต่บวชไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวชเลยแต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์สร้างบุญใหญ่ได้ไปสวรรค์ชั้นสูงไปแดนนิพพานได้แสนประเสริฐ แล้วก็คำถามนี้ก็ถามพระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่ก็ตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งคราวนี้เราจะไปทำบุญใส่บาตรทุกวันไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้เราไปทำเองเลยเพิ่มบารมีได้เร็วทันใจดีคำถามนี้ก็ไปถามสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็ตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆเป็นสัตว์นั้นทุกข์มากพูดก็ไม่ได้คิดอะไรฉลาดฉลาดก็ไม่ได้เป็นแต่เพียงมนุษย์ว่าเราฉลาดเราฉลาดเป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญาเราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ทำให้ตัวเองไม่ต้องมาเป็นสัตว์อีก แล้วก็คำถามเดียวกันก็ถามเปรต เปรตก็ตอบว่า เราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียดไม่อยากมีปากเท่ารูเข็มมีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราจะถือศีลจะได้ไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหยอดอดอยากอยากทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ คำถามนี้ก็ไปถามสัตว์นรกในอเวจี สัตว์นรกในอเวจีก็ตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะทำความดีทุกอย่าง จะไม่ผิดศีลห้าอีกจะประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะนรกมันร้อนมันโหดร้าย อยู่แล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานทุรนทุราย ถ้าข้าได้มีโอกาสอีกครั้ง เราจะไม่ทำความเลวเลยเราไม่อยากทรมานอีกแล้วไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นรกอีก เมื่อ ถามคำถามเดียวกัน มนุษย์ก็จะตอบว่า อยากสมหวังในความรักอยากรวยอยากมีตำแหน่งสูง อยากมี อำนาจวาสนา อยากมี อะไรหลายๆอย่าง ที่อยากจะได้ อยากมีตำแหน่งสูงอยากมีอำนาจ แม้ต้องผิดศีลผิดธรรมทำร้ายใครก็จะทำ ต่างกันไหม ต่างกันเนี่ย ท่านก็เลยว่าอนิจจาใครเนาะ ที่น่าสงสารที่สุด มนุษย์ ผู้ที่อยากแต่ทรัพย์สมบัติภายนอก ที่ยึดถือเอาไว้ชั่วคราว ทั้งที่มีโอกาสจะทำบุญทำกุศลมากกว่าเพื่อนทำให้มีอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐเป็นของติดตัวไปได้ทุกภพทุกชาติทุกภูมิ อยู่ภายในจิตใจ ก็มีเจ็ดอย่างมี ศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะ มีพหุสัจจะมีจาคะและปัญญา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อได้ฟังคลิปนี้ก็ขอให้ สร้างกำลังใจว่าเราเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดแล้ว เราเป็นมนุษย์ถือว่าเรามีบุญมากแล้ว กว่าที่เราจะมาเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย หรือไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายก็ตามก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมากแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือเป็นคน ก็ควรที่จะทำความดีทุกที่ทุกเวลาให้สมกับการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์สวัสดี